รวมร้านเด็ดร้านตำนานร้านมิชลินไว้ที่นี่ไม่ต้องต่อคิวแอร์ฉ่ำมีที่จอดรถ
แถม ที่สำคัญอยู่ใจกลางเมืองเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนมาที่ Tops Food Hall สาขาเซ็นทรัลชิดลมเลยที่นี่มีร้านเยอะมากมาทีเดียวคุ้มร้านที่เมย์ตั้งใจมากินนั่นก็คือตั้งใจย่างนี่เองร้านอาหารจีนสไตล์แคนโทนีสที่ได้มิชลิน
บอก แต่ เป็น
3 ปีซ้อนที่ห้ามพลาดเลยนะก็คือหมูแดงย่างเตาถ่านเขาจะย่างเตาถ่านหอมๆมาก่อนและที่ครัวกลางแล้วก็มาย่างต่อที่นี่ค่ะเมนูที่เมย์ประทับใจร้านนี้ก็คือเกี๊ยวกุ้งทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะส่วนเมนูนี้อยากลองมากๆกับข้าวไข่ข้นหมูแดงย่างเตาถ่านร้านนี้เมย์ไปกินตั้งแต่เขาเพิ่งเปิดได้แค่อาทิตย์เดียวค่ะจนตอนนี้ร้านเขาปังมากแป๊บเดียวเมนูที่สั่งไปก็ได้แล้วเริ่มที่ข้าวหมูแดงย่างถ่านแบบพิเศษและไข่ดาวที่ร้านจะใช้ข้าวหอมมะลิไข่มุกทองกินแล้วเข้ากันสุดๆข้าวไข่ข้นหมูแดงก็ไม่น้อยหน้าฟินเหมือนกันอันนี้เกี๊ยวกุ้งที่กุ้งเต็มๆคำเลยเลยว่าสมมงมิชลินสุดๆ
เมนู คือ อีก ส่วน ร้าน แค่ ขอ โดย ข้าว ส่วน บอก
ส่วนอีกร้านตามใจมามากับร้านมิชลิน 6 ปีค่ะร้านนี้คือลิ้มเหล่าโงบิสโตรตำนานบะหมี่ลูกชิ้นปลาที่เปิดยาวนานกว่า
ใช่ เป็น
80 ปีต้องสั่งคือตัวนี้เลยค่ะบะหมี่แห้งลูกชิ้นทั้งทีต้องสั่งลวกจิ้มแยกด้วยนะคะพิเศษเพราะที่นี่ยังมีเม
ที่ มากิน แถม